เท่ๆเลยเท่ๆเลย
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วครับ หมดแล้วครับ วันนี้หมดแรงแล้วครับ
เราโดน skin มอสต็อกเลยเอ้ย
เออ หมดแรงแล้วจู
skin นี่เนี่ย
ลุงแคนวีล่าโลมสนุกมากค่ะ ลุงแคนต้องไปดูนะครับ
ไหนลุงเล่นมันจนไม่รู้จะเล่นยังไงแล้ว
โอ้
ไปดูสถิติแบกสาวก่อน22แพ้2
โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ขอพักดีกว่าครับ ไปละ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับสวัสดี
ที่ดูดิตัวใหม่ขนาดไหนเอายังไม่มีอะไรเลยเอา แล้วไปขิงใส่เขาทำไมวะเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ทำไรยอน ไม่อยู่ในวงแกก็ไม่รอดแล้วยอน ไม่อยู่ในวงก็ไม่รอดแล้ว skill อ่ะโธ่ ไม่อยู่ในวง skill ฉันก็รอดจาก skill แกแล้วยอน
ไอ้นั่นคือไปนะลัมเบอร์
ไปครับ
วีล่าขึ้นไปนะดักเลย
อุ้ย ผมดักไม่ได้ครับ ผมตีนกอยู่ ไม่มา ไม่มา ไม่มาแน่
มาแล้วนี่ไง
ไกลไปลุง
นั่นน่ะสิ
ผมตัดเลือดได้นิดหน่อยอ่ะ
ถอย
ต้อง
ถอย
ถึงเฟอร์บอลถึงวะ ไม่ถึง
ถอยแล้ว
เฟอร์บอลไอยะไม่ถึง เอ้ยอิชา
ในโลพี่
ลัมเบอร์
ถอยแล้วลุงกลับไปเลย
ไอวิล่าปิกนะครับ
ผมไปแล้วครับ ผมกลับบ้านละ
เฮ้ยเวเลนสัตว์
ใจเย็นๆไอยะ ไม่ต้อง alert ใจเย็นๆ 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 ไม่ใช่ไอยะ อิชา ใจเย็น อิชา alert เดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวผมลองหายอนดูนะ เผื่อหาเจอ
วีล่าไปนะ
ไปละ ยอนหายไปละ
ระวังมันจะเดินกับลัมเบอร์
จุ๊บใจผมแล้วมาเล่นนี้มาเล่นนี้
เอาเลยนะลุง อ้าว
กลับไปกลับไป ที่จะนาว
งั้นเดี๋ยวผมดักต่อให้นะ
ไม่ปิดจริงเหรอ จะตายแล้วว่ามันปิดไปแล้วด้วย
นี่ไง ปิดแล้ว
ตันให้ย้อนตันให้ย้อนลุก
สวยครับ
นะครับ ออกเลยออกเลย
ออกแล้วจ้า
สวยลุง
อุ้ย เกือบโดนยอน
จานระวัง
ลงคลิปกลางครับ
ไรอยู่ครับ ล่างโดนกดเลยนะปล่อยมันเลยแลกมันเลย
ปล่อยเขาไป ไอชารับ อิชารับ อิชารับ
ช่วยดูมันก่อนเนี่ยมันตาย สองตัวแล้วข้างบน
อิชาก็เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ อิชาจ๋า <laughs> มียกนิ้วให้เราด้วย อย่านะ อย่านะ อย่าทำให้เราเผลอใจนะ เดี๋ยว
ดันแล้วว่า
กดเชิญเล่นเลยนะ เอาจริง
นี่นะไม่น่ามา
ชื่อสมหมายด้วย
เอาไม่น่ามา
ช่วงนี้ A B C L G B T Q X Y Z ด้วยช่วงเนี้ย
เล่นดิ
ได้ครับ
ตาย เฮ้ยอ๋อคิดว่ารอดตกใจ
โอเค ถ้ารอดนะ
เสียงเอฟเฟกต์มันแปลกๆไงยังไม่ชินกับเสียงเอฟเฟกต์
<laughs> อ๋อ
อ้าวแต่ไม่ได้ตายที่ผมด้วยอ๋อผมนึกว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้
ฝากหน่อยฝากคัดหน่อย
ตายที่ผม
ฝากคัดฟอร์เรนหน่อย คลิปกำลังจะเข้าครับ อายะกับไอไม่ใช่อิชากำลังพาคลิปเข้าอยู่ มาละ
เฮ้ย
ไม่ตาย
เกินไปมุ้ย
ไม่มีสโลว์เฉยๆนะ ถอยก่อนครับ ถอยก่อน โอ้ มีคนเอาว่ะ อิชาจะเอายอนว่ะ โดนตบ เฮ้ย ฟอร์เรนมา ผมไปละ ล้างก่อน อย่า อิชา อย่า เรียบร้อย แกไปแลกทำไม โอ้ยดู นาวพี่จะเผลอใจให้แล้ว มีกดถอยให้ด้วยดูดิ เป็นห่วงกันขนาดไหน โอ้โห มีกดเป็นห่วงด้วย คิดดูดิ นาวพี่ไม่ไหวแล้ว พี่จะเผลอใจให้เขา
เอาเลยเอาเลย
ลุงมันจะตายแล้ว
ไม่ได้เขาฟิกออกครับ
ถอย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 ฟอเรนมา
เขารอเล่นไงอีชาอยู่นู้น
โอเค
ฟอร์เรนอยู่พุ่ม ฟอร์เรนอยู่ L ฟอร์เรนอยู่ L ฟอร์เรนอยู่ L
ตันแล้วตันแล้วเอาทำอะไรก็ทำ
เขาจะไปขุดเหมืองกันแล้ว
ว่าไงครับ ว่าไงอิชา ตัวเอง
ว่าไงสุดหล่อ
โอ้โห
ตัวเอง
<laughs> ว่าไงว่าไงว่าไงครับสุดหล่อ
โอ้เข้าไป
ทำไมเหลืองครับเนี่ย
เอาพี่ขอครีมนะครับ เออไปเลย เอาไม่ใช่นี่หว่า ต้องเสียงผู้ชายนี่หว่า เออไปเลยครับ
เอ๊ะเอาเลย
ลุงเก็บกลางให้ด้วย ลุง
ไม่ได้เก็บกลางครับ วีโร่เข้าไปเก็บ ผมกำลังจะเอามังกร เกือบแย่งซีน เอ้า เมกากูเอ้า โดนใครโดนนิชา ฮ่าฮ่า
ไอที่รักพี่อะตัวที่รักพี่อะ
<laughs> ดูดิดูเป็นห่วงกันขนาดไหนอะนาวพี่หวั่นไหวแล้วพี่หวั่นไหวให้กับเขา มีอาการหวั่นไหวให้กับเขา
แม่งจะโดนส้นตีน พี่หวั่นไหวมันจะโดนส้นตีนผม
<laughs> ลุงระวังด้วยครับ มันไม่ธรรมดา
ดูแลคนของพี่ให้ดีด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวให้มันเที่ยวล้าลานผมอีก
ได้เลย
เดี๋ยวมันจะโดนผมเปิด
ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เกือบ
ไม่เอาแล้วไม่ช่วยใครทั้งนั้นแล้ว <laughs> ไปแล้ว เหลือติ่งเดียว
เนาะน้ำฟอร์เรน
เคลียร์คีย์ไปแล้วเด้อ กลับบ้านก่อนเด้อ
โอ้ยโดนยก โอ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไรวะน่ะ
โอ้โห
ไม่
เรียบร้อย เอาอีกแล้ว
ไม่
เอาอีกแล้ว
ไม่ดาวกระจายสุดท้าย ยืนบ้านละผมยืนบ้านละผมไม่เล่นละผมยืนบ้านละ
พอกันเลยทั้งคู่เลย
พอเล่นพอเล่น โอเค
กูว่าแล้วกูโดนอีกแล้ว
ได้ไหม
มาเอาไปตัวหนึ่งแล้ว ไอ้สมัยอีกแล้ว
หมามันก็กัดแรงเกินไปเอาคิดดูขนาดปล่อยอันตีไปยังล้างมันไม่ได้เลย
สมัยขยันลาดวะ
ทำไมพี่ไม่ดูคนของพี่ให้ดีครับ
มันหนีกันไปแล้ว มันไม่ตามกัน
เมื่อกี้ผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่เห็นสมหมายมันจะไปลาด เอานาวมีโอกาสเดี๋ยวพี่พังป้อมให้
นั่นไงล่ะ
<laughs> โดนประจำเลย <laughs> โอ้ขนาดลุงยังทำเลยเหรอเนี่ยลุงเป็นไรแล้วนะลุง
อะไรวะไปโดนตอนไหนวะน่ะ
โอ้โหใส่ถ้าเต็มชุดขนาดนั้นกล้าถาม
เฮ้ยลุงตันอย่างเดียวไม่ได้ใส่อะไรเลย
เด็กๆ
โอ้ยผมโดนขัด
เห็นเต็มเต็ม เห็นเต็มสองตา
ผิดตัวเหรอ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่กล้าคิวสองทีไปหมดเลย
เฮ้ยขอโทษ
สามสาม
ลุงกดอันตีใส่ตัวเลือดเต็มเมื่อกี้
ไปเลยนะพี่เอ็มไปเล่นกับมันเลยนะ
<laughs>
ไอ้ตั้งเพศหญิงด้วยกูว่าได้แน่
สมัยน้อยโดน
หนูเป็นนักมวยค่ะ <laughs> ตาเมื่อกี้โดนคว้าตานี้โดนลาด
มาเปิดมา วานปันดี
เมงบอกไปไหนก็โดนลาดตลอดเลย <laughs>